สวัสดีครับ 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 อ่า ชื่อน้องบูบูนะครับ วัยเจ็ดเดือนครับ เป็นหมาพันธุ์บางแก้วผสมครับ แต่พ่อเป็นบางแก้วแต่ตัวแม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะฮะ เวลาจะขอกินเขาจะหวัดดีครับ ตลอดครับนะฮะ ถ้าชูขึ้นก็จะหวัดดีเลย สวยๆสวยๆลูกที่สวย ครับ มันขี้อ้อนหน่อยนะครับ เราเป็นหมาขี้เล่นนะฮะ ชอบหยอกกับเจ้าของ คือถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยจะ หากัดของไปทั่วบ้านเลย นะฮะ แล้วก็รู้จักภาษาตรงที่ว่าเปิดประตูเข้าบ้านเองได้นะครับ แล้วก็หวัดดีไหว้นะฮะ ขอกินนะครับ แล้วก็จะเอาของให้ได้นะฮะ คือถ้าเขาโยนของไปเนี่ยเอากลับมาเขาจะวิ่งกลับมาให้เรานะครับ สวยมาก สวยมากครับ ครับผมชอบกินมะม่วงกวนนะครับ น้องบูบูนะครับ ชื่อน้องบูบู สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่สวยอีกที่ที่หนึ่งอ่าที่สวยครับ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  นะฮะ ก็จะนั่งไหว้นะครับ ตั้งแต่ตอนอ่าฝึกตั้งแต่ตอนเด็กๆนะฮะ แต่ตัวเล็กๆนั่งลงดีๆลูกทีนึงนั่งลงดีๆ สวัสดีครับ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 นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม น้องบูบูนะฮะ ความสามารถพิเศษนะครับ นั่งหวัดดี <laughs> เวลาเอาอาหารให้กินนะครับ เวลาเอาข้าวให้กินหรืออะไรให้กินเนี่ยเขาจะหวัดดีตลอดนะฮะ แต่มะม่วงกวนในของโปรดเขาเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ เราพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ